บอกเล่าหน่อยให้ประชาชนหรือเยาวชนโตไปยังไงไม่โกง
อ่า ก็ ยากจังเลยที่จะบอกให้เขาไม่โกงบอกดีกว่าว่าการทำอะไรที่ไม่ดีเนี่ยมันส่งผลให้คนอื่นเดือดร้อนดีกว่าผมมองว่าการจัดงานอะไรแบบนี้เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับเพราะว่ามันจะได้ทำให้ตระหนักแล้วก็ให้รู้ว่าจริงๆแล้วการทำความดีเนี่ยหรือทำความเลวเนี่ยมันมีความแตกต่างกันอย่างไร
ค่ะ ค่ะ อืม
ผมเคยไปสัมภาษณ์ที่หนึ่งผมพูดว่าการทำความดีมันยากมากมันเหมือนการปลูกต้นไม้เราต้องรดน้ำใส่ปุ๋ยมันเป็นเวลา5ปี10ปีกว่ามันจะโตขึ้นจนมีดอกออกผลใช่ไหมครับแต่การทำเร็วมันคือแบบ5นาทีตัดเสร็จแล้วอะมันคือการตัดต้นไม้ผมก็เลยมองว่าแล้วทำไมเราถึงยังต้องทำดีเราก็เลยมองกลับกันว่าพอเราทำดีแล้วเนี่ยพอเราปลูกต้นไม้ขึ้นมาสิ่งที่เราได้รับมันคือผลไม้ที่เราได้รับแล้วผลไม้ที่เราได้ทานเนี่ยมันอร่อยและมันสดชื่น
ค่ะ อืม ค่ะ เออ ค่ะ อืม
ถ้าเปรียบง่ายๆก็คือ เราทำดีแล้วมันได้ความสุขใจมันทำให้ตัวเองเนี่ยแบบเขาเรียกว่าไม่เป็นพิษเป็นภัยกับใคร
ค่ะ อืม
คนอยากจะเข้าหาเราเป็นเขาเรียกว่าเป็น
ก็ถือว่าเราเป็นพลเมืองที่ดีด้วย
ก็ถูกเป็นพลเมืองที่ดีด้วยครับ
ค่ะ โตด้วยแล้วก็ยิ่งยังบอกว่าเราก็จะสามารถสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศอย่างพวกเราเป็นนักแสดงเนาะก็สามารถถ่ายทอดในแง่มุมต่างๆในซีรีส์ให้กับเยาวชนหรือประชาชนที่ดูอยู่และเอาไปตระหนักในชีวิตจริง
ใช่ ใช่และอย่างพวกเราเป็นถ่ายซีรีส์ด้วย
ค่ะ
ก็จะมีแฟนๆแล้วก็มีหลายๆคนที่ติดตามเพราะฉะนั้นเราก็เป็นเหมือน คนที่ชี้นำความคิดซึ่งการที่เรามาจะเป็นคนชี้นำความคิดเนี่ยเราก็ควรมี
ค่ะ
attitude หรือว่าเขาเรียกว่าทัศนคติที่ดีเพื่อให้คนที่มาตามเนี่ยก็เขาเรียกว่าได้รับแต่สิ่งดีๆกลับไปได้รับพลังบวกกลับไปนะครับ
ค่ะและอย่างมอสคิดว่าการศึกษามีส่วนสำคัญไหมคะในการปลูกฝังให้น้องๆรู้สึกว่าโตไปจะได้ไม่โกง
อืม เอาจริงๆผมรู้สึกว่าการศึกษาเป็นเขาเรียกว่าเป็นความสำคัญหลักๆเลยเพราะว่าเด็กคือจะเป็นถ้าสมมุติว่าปลูกฝังยังไงนะฮะเด็กมันจะมีความคิดอย่างผมก็โดนปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กว่าการทำความไม่ความชั่วเนี่ย
ค่ะ
มันคือสิ่งที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นอ่ะเราก็คิดมาตลอดอุ้ยสิ่งนี้ไม่ดีสิ่งนี้ไม่ดีมันบาปนะ
เออ สมัยพี่บอกว่าอุ๊ยตกนรกเลยนะเดี๋ยวได้ลงกระทะเลย
เออใช่ ใช่ใช่ใช่ผมก็แบบอุ้ยทำความดีมันบาปนะอะไรเงี้ยเราก็ไม่อยากจะบาปหรือแบบอยากจะมีคนชื่นชมอยากจะให้พ่อแม่ภูมิใจอะไรเงี้ยครับเราก็รู้สึกว่าอุ้ยเขาพูดแบบอย่างนี้ตั้งแต่เด็กกลายเป็นว่าเราก็จำมาถึงยันโตเลยผมก็รู้สึกว่าหลักๆเลยตอนเด็กๆเนี่ยมันสำคัญมากๆที่เกี่ยวกับการเรียนรู้ฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ วันนี้เป็นในส่วนของเด็กๆอย่างเราแหละลูกคิดว่าสถาบันครอบครัวพ่อแม่มีส่วนสำคัญในการปลูกฝังเราเหมือนกันนะลูกเนาะ
ใช่ครับผมก็คือการที่ ต้นไม้จะโตได้ก็คืออยู่ที่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ
ค่ะ อา
ต้นไม้หล่นไม่ไกลต้นครับลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น
ฉะนั้นเรามีพ่อแม่เป็นแนวทางอย่างที่บอกว่าต้นไม้
ใช่ครับ ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น
ไกลต้นเห็นไหมวันนี้เราเป็นนักแสดงด้วยแปลว่าคุณพ่อคุณแม่สอนไปอย่างดีด้วย
ครับผม ใช่ครับแล้วก็
อา
ขอบคุณ งานนี้มากเลยครับรู้สึกเป็นเกียรติมากครับ
เออ ค่ะ เนาะน่ารักมากอย่างเราล่ะลูกสักเรื่องหนึ่งเรื่องง่ายๆเลยในสามารถทำในชีวิตประจำวัน
ครับผม
ได้ง่ายๆเลยเท่าที่โกงเลย
ก็เริ่มจากวินัยจากตัวเอง
เออ
เช่นการตื่นนอน
ค่ะ
เราแบบทำเป็นเวลา โดยสม่ำเสมอโดยไม่โกงว่าวันนี้ขี้เกียจอยากตื่นสายจัง การที่ปลูกฝังการทำอะไรที่มันมีวินัยบางทีก็อาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะพอเราไปทำโกงแล้วเอ้ยมันไม่ใช่แต่สิ่งที่ตัวเองทำเพราะปกติเราเป็นคนทำดีมาตลอดมันจะตระหนักคิดได้ด้วยตัวเองด้วยครับ
ค่ะ ค่ะอันนี้ดีมากๆอย่างที่บอกว่าพอเราตั้งด้วยจิตสำนึกเราเองว่าวันนี้ต้องตื่น 8 โมงแล้วเราห้ามตื่นเลทอันนี้คือการไม่โกงตัวเองรวมไปถึงการทำงานด้วยเนาะการทำงานเข้าตามเวลาเป๊ะๆไม่โกงบริษัทก็เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกัน
ใช่ อ่า ใช่ครับ ใช่